แม่
เข้าใจถ่ายไงไม่เข้าใจ
น้ำ
วิดีโอ
กดตรงนี้
โอเค กดนั้นเสร็จแล้วทำไงต่อ
น้ำไม่ได้
ก็ แค่พูดไปเรื่อยๆถ่ายคลิปได้เลย
ไม่ได้
เอาแล้วมันจะได้ไง
มันก็ได้อยู่แล้วเพราะ
ได้มาให้หน่อย
เราถ่ายคลิปมันจะมีคลิปอยู่ในของเรา
จะลงไม่ได้
มันจะอัพขึ้นใหม่ๆใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ
นะไอ้ไม่ จำนะ
ขอโทษด้วยนะครับ
แล้วเราจะแคสในเกมอย่างนี้ได้
ได้โอ้ต้องใช้อันนี้ถ้าจะใช้ในเกมอ่ะ
โอเค
ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ผมสอนเพื่อนอยู่คือไม่ได้ขิงนะจริงๆจริงๆไม่ได้ขิง
แต่เพื่อนผมไม่ได้ขี่ของจริงแต่เพื่อนผมขี้งกไปหน่อยตอนนั้นบอกว่าเอ้ยนี่มันทางเจ็บตัวนะไม่ใช่ของส่วนตัว เขาก็บอกว่า
โอ้ยไม่มีห้อง
ไม่ให้เลย
เอาแบ่งกันลูกให้หมด
ยังไม่กินนะ
ไม่กิน กำลังอัพคลิปอยู่
ไม่กินก็เก็บ ข้าวไปกินไปเลยนะให้กลับบ้านแล้วนะ แจกแค่เดียวนะ
เราถ่ายวิดีโออยู่
เอาไว้หลังรถไกลๆเปล่า
โอเค
ไกลเปล่า
วัด
อัพโหลดลงคลิปยังไง
ตั้งให้ดีนะ
ไว้วันนี้นะ
แล้วหนูจะไปชนกันนะ
ยังไม่มี
ก็ดูคลิปนะ
มันจะมีอีก
ผมจะซื้อไอ้นั่น G18 เนาะ
ก็ยังไม่มี ยังไม่มี
ก็ไม่รู้แล้วอะ ว่าเขาทำได้น่าจะ ต้องมีคลิปจาก TikTok ก่อน
โอ้ตายละอ่ะเดี๋ยวเรา อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
มาแล้วครับ มาแล้วครับ เราจะต้องดูว่าศัตรูมาฝั่งไหนเห็นแล้ว
ตอน โอเคนะวันนี้ผมก็เริ่มจะแล้วไม่มีอะไรหน่อยที่น่าสนใจและผมเป็นเกมแบบหนึ่งที่โคตรจะกระตุก
เห็นแล้ว นี่
ที่โคตรจะกระตุกตาและโคตรจะกระตุกผม
พูดก็ไม่พอ
ผมก็เลยเลือกผมก็เลยออกเกมว่าจะไปลบ ที่นี่ฝุ่นแล้วผมกลับเข้ามาดูอีกที ไม่มีคนตรงไหนก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม
โอ๊ย
ผมก็เลยไปตามหาโคตรนาน แล้วรู้ไหมจะฝ่าผมจะเจอมันอยู่ไหน มันอยู่นี่ครับ จากที่ผมโคตรจะ ติดใจเลยอยู่ไหน
ลัดคิว
อ้าวเมือง เป็นเมืองสงครามโลก
มันลัดคิวอ่ะทุกคน
สงครามโลกที่
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
สามารถกินขำกันได้
นิสัยไม่ดีเลยไอ้นี่ ขโมยคิวคนอื่น
ผมเป็นทีมญี่ปุ่นนะแต่ผมอยากเป็นทีมอเมริกันมากกว่า เพราะว่าทีมญี่ปุ่นใกล้แพ้เลยเห็นปะ
ถ้าตกใต้มันสิ
ใครรักญี่ปุ่นคือเด็กโง่นะครับ
โอ้เลยกัมบะเรกัมบะเร อ้าวสู้เขานะสู้เขานะ
ผม ขออภัยนะครับขออภัยขออภัยขออภัยจริงๆ
โกโจสตุรุชัว
ใครคิดว่าผมเล่นจริงๆ
ผมไม่ได้กินไหมนะ
โดนแน่
พูดใกล้ไมค์เฉยๆนะ
ผมไม่ได้หมายถึงว่าโดนแน่แบบโดนแบบโดนตบ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ หมายถึง ฝั่งอเมริกาโดนแน่
เอาวางด้วย อุ้ย
หมายถึงอย่างนั้นครับ
ทุกคน
อย่าเข้าใจผิด
เออ
ใครเข้าใจผิดนี่ตาย ผมหมายถึงถ้าเกิดพวกอเมริกาเข้าใจผิดตาย แต่บางอยู่ดีไม่ได้ครับผม เมื่อกี้ก็แรงนี่หว่า
โอเคมันแหลกไม่มีอะไรยิงไม่ได้
เมื่อกี้ก็แรงนี่หว่า
ถ่ายที่เดียวกันนะอาจจะมีเสียงเพื่อนแทรกหน่อยขออภัยนะครับ เราถ่ายที่เดียวกัน ขออภัย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อไอ้ขี้โม้นั่น
จริงเหรอ
อะเฮืออะเฮือ
นี่ไง
ผมจะบอกอะไรให้นะ
ไม่ได้เปิด Discord ไม่ได้เปิดอะไรเลย นี่อยู่ด้วยกัน
ไม่ครับเขาตามผมมาผมบอกว่าเฮ้ยอย่าไม่ต้องแล้วเขาจะบอกทำไมอ่ะทำไมอ่ะเขาตามผมมา
ตอนเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเปิด
ช่างมันเลยครับ อย่า
ผมหยอกกับมันด้วย มันเด็ก เราเล่น เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและขำใหญ่ที่สุดที่ผมเคยรู้จัก
ไอ้นี่ก็แบบ
อะไร
เล่นแต่ละอย่างนี่ปวดหัวแหละ อาจจะ AFK สักครั้งนึงนะผมกินครับผมกิน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่โคจะหำดำ
เพื่อน อย่าเล่น
ไว้
เดี๋ยวผมมาผมไปกินน้ำแป๊บ
เขาไปกินน้ำแต่เขากินน้ำไปชั่วโมงเลยครับท่านผู้ชม
กินน้ำชั่วโมงเหรอ
ว่าผมตายครับท่านผู้ชม ที่ผมกระซิบเมื่อกี้คือมีคนมาเตะเส้นเลือดใหญ่ผม ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าเตะอีกมันเจ็บ ผมพูดอย่างนี้ ผมเป็นฝั่งอเมริกา ท่านผู้ชมครับผมทำแผนแกล้งเพื่อน คืออะไรรู้ไหม นั่นก็คือการเอาโทรศัพท์เพื่อนไปซ่อน อเมริกาผมมาอเมริกาแล้วไปครับไปครับ นี่แหละ อย่างเงี้ย มาแล้วเหรอ
ชั่วโมงตรงไหนวะ
อ้าวเฮ้ยรู้เนี่ย
เห็น
คุณทำไมไม่เอาสูตรไปเลยหรือไม่ต้องตกใจเลย
เพื่อขอโทษนะครับเพื่อนผมซ่อนโทรศัพท์ผม
เคสโทรศัพท์ให้เขานะคือเคสมิสโกะตอนกินปลา
ไม่ใช่มันเป็นเคสในสกุลธรรมดา ถ้าทุกคนไม่เชื่อไปดูที่ TikTok ผม TikTok ผมชื่อว่า Godzilla ราคองให้หาดูเรื่อยๆมันจะเจอคลิปอยู่ครับ
ไม่ใช่ครับ TikTok เขาคือ X E ว้าว
ไม่เป็นไร
ผมไปดูแล้วจริงๆ
ผมไม่ได้ชื่อ X ว้าว ผม
ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม
พูดแค่นี้ครับ
ที่อันน่ารัก และปากดำกันทุกคน
<laughs> ปากดำ ปากแกสิ เจ้าโง่
ถามดำไม่
ไอตูดนี่
และมีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำนะครับคือ ท่านผู้ชมเคยด่าผู้หญิงไหมครับ
เยี่ยมเลย
แต่ ไม่คือ
เป็นไงครับ อันนี้กากอยู่แล้วไม่ต้องชม อุ้ยอุ้ย นี่ก่อน
นั่นคือจังหวะ ผมเป็นลูกครึ่งนะ ผมเป็นลูกครึ่งอีนี่อเมริกาไทย ลูกครึ่ง ใครไม่เชื่อมันเป็นลูกครึ่งตายจริง เอา
มันไม่ทันนะทุกคน
คลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูนะ บางคนอาจจะโสดไม่มีเพื่อนอ่ะก็ไปสนิทกับเพื่อนไว้แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจ ให้
ไม่ได้พูดเลยเว้ย
ไปแล้วนะครับ
ผมขอไลค์แค่98ไลค์ อ่ะไม่ต้องแชร์ให้เพื่อนขอแค่98ไลค์ผู้ติดตาม 10,000 คนแค่นี้ ครบ98ไลค์ขอ98ไลค์ทุกคลิป
ฮะ ไม่มี ก็จะอาจจะไม่
ต่อนะครับ 2ตานะ วันนี้เล่นกันไปยาวๆ4ตา ไม่รู้จะได้กี่ตาเนาะ ผมมาบ้านเพื่อนผมยืน
เดี๋ยวมันต้องตั้งชื่อช่องก่อน
ใช่ ผมยืน
แล้วมันตั้งชื่อช่อง
กดไปที่วิดีโอของฉัน
วิดีโอ
เอามาเดี๋ยวเขาทำไม ยาวๆเนาะ
กดไหน ตอนนี้คือเพื่อนสอนคนนี้คือเขาสอนผมอยู่นะครับอย่าไปด่ามาว่าเขาไปไหนนะ
ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
วะเบ ใช่เขาสอนผมอยู่ ใครไม่เชื่อต้องไม่ต้องเชื่อ
Hey, what happened?
เฮ้ยมันอยาก
ครับ
อะฮี
What the heck
อะฮีฮีอะฮีอะฮีฮีฮี เอามึงไม่เล่นไอ้เหี้ยแต่กูเล่นให้
เอาไปเลยไอ้นี่
ได้ หรอ
ยังไม่ได้เอาไปทำเองเลยโอ้ เราต้องมี TikTok ก่อนไง แล้วเราค่อยโพสต์คลิปจาก TikTok มันถึงจะทำได้
โอ้แสดงว่าเราต้องโหลด TikTok มาใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ถ่ายคลิปสักคลิปหนึ่งอะ คลิปแบบโง่ๆง่ายๆแบบที่ยังทำไม่เป็นนะ
ก็ตอนเดิมอ่ะมันจะมี
ตายชัวร์ เดี๋ยวจัดการเอง
ตอนแรกมันยังมี TikTok อยู่เลยนะ
ขอโทษนะครับผมสอนเพื่อนอย่าดราม่าคนเรา อย่าดราม่าอย่าดราม่าคน
ดราม่าเนี่ยครับเขาไม่ได้สอนเพื่อนเขาไปทำอะไรกับแฟน
ขอบอก
แอป TikTok TikTok โอ้คุณน้ำลายเต็มเลย นี่
ขอผู้ติดตามครบ20คนเมื่อไหร่ผมจะทำคลิป Q&A โอเค ขอ28ขอ20คน ถึงจะทำ Q&A เพราะว่ามันอาจจะอีกนานเลยแหละเพราะผมยังมีแค่1คนเอง นี่เจอแล้ว มันยืนโง่อย่างนี้รออะไรครับ
นี่ตั้งชื่อแบบนี้ดิ
แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่า
มอสสุดยิปิก
ไม่ใช่ตั้งชื่อว่าเฉาก๊วยช้างราที่เป็นสัตว์เลี้ยงของผม
เนี่ยตั้งชื่อว่า
อ้าวไม่ ดีไม่เหลือ
มอ
เฉาก๊วยคุง
สอีปิก
มอดคุงเอ้ยไม่ใช่เอา มี channel ด้วย
มอส
ถึงจะชื่อ อ่ะถึงจะตัวเล็ก เออเถอะ
สโลแกน
อ๋อเราตั้งชื่อแล้วตัวเล็กไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด
อายุดิ อายุไม่เกี่ยวใส่เดี๋ยวได้หมด
อายุไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด
มาครับ เรายังเนาะ
อายุเกี่ยวครับเพราะผมกลัวพี่ว่าพี่เขากลัวผม
ไปแล้วครับ โอ้โหคนนี้มีสัตว์เลี้ยงด้วย เรนโงคุ
TikTok ของจริงเหรอ อ๋อ TikTok แบบ
อันนั้น TikTok ปลอม อยู่แถวนี้แล้วกันเจอละ รู้สึกว่าคุณไอผู้หญิงสีชมพูกับ ผู้ชายที่ใส่ชุดนักกีฬาน่าจะเล่นน่าจะเป็นอยู่ แรงโอ้เชิด
เฮ้ยฟังนี่ชอบกากะ
นี่ไงจริงๆด้วยไอ้นี่เล่นเป็น คลิปโก้ก็ได้ เอาสักคลิปหนึ่งคลิปแบบ นี้ก็ได้ แบบเราไม่ต้องตั้งใจทำคลิปมันก็จะดัง แล้วให้เราทำ YouTube ก็ฝากไว้แล้วฝากช่อง
ไม่เราจะตั้งใจที่สุด แล้วกันเราขออัพในเครื่องนี้ได้ไหมอ่ะ
ยะ เพื่อนนี้ก็เพื่อนคุณไม่ใช่เหรอเนี่ยคุณจำได้
ไม่ได้มันไม่มี
ชื่อเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เพื่อนคุณก็มีนะ
อย่าพึ่ง
โอกาสเราขอแคสเกมในเครื่องโอกาสได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มัน แต่ว่าถ้าจะมารีวิว อะไรแทนก็ได้ ซึ่งพี่มอสจะ รีวิวอะไร
พวก เกมไหนที่โอเค โอกัสอ่ะ
3008รอเนาะ เดี๋ยวเขาเล่นตอนนี้ให้จบ
วันนี้ถูกช้อนจับไปแล้ว
จบก่อนชาวโกชากังเรา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น AK เลยเนาะ ช่วงนี้เล่นแต่ลูกซอง ไม่ค่อยถนัดลูกซอง
เกมสอง
ยัง ถนัดแต่ซองยาว
เล่นเกมสองคน
มันยังโหด
ซองสั้นไม่ถนัดเลย ก็เลยตายบ่อย
จะให้
แล้วงั้นอะไรกันเอ่ย
เล่นด้วย แต่ยังนะ
นี่ เล่นเป็นอยู่ AK สับยิง กูระเบิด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  คลิปนี้มีความยาวกี่นาทียังไม่แน่นอน ไม่ได้บอกเลยครับ
เขาบอกอย่าไปเชื่อเขาครับเขาขี้โกง
ไม่ต้องพูด โอ้ยกัมเบเรกัมเบเร ยาเมเตกุราไซยาเมเตกุราไซอย่าบังหน้าฉัน ภาษาอะไรวะ
ชินติง
ก็จะกลับแล้วเหรอ
ชินติงละติงติง
ตอนนี้จบแล้วเขาก็ให้พี่มอส
รู้ไหม
ไม่เจอเนาะ
เด็ก
เอาเข้ามาสอน
แล้วต่อยกันทำไมวะ
เอาเข้ามาสอนรางวัล ก็วันไหนดีอ่ะ
เล่นเกมสองคน
หน้าก็ได้เดี๋ยวเขามา บ๊ายบายจุ๊บ